Preview.
รถยนต์ที่วิ่งใช้งานบนท้องถนนในปัจจุบัน ส่วนมากเป็นรถยนต์ที่มีระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ เนื่องจากมีความสะดวกสบายในการขับขี่ และสภาพการจราจรที่แออัดในเมืองใหญ่ๆเช่นกรุงเทพ ซึ่งรถยนต์ของท่านจะต้องเบรกและเร่งออกตัวอยู่บ่อยครั้ง ฉะนั้นเกียร์รถยนต์ของท่านต้องใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องและแม่นยำ แต่บางครั้งการเสื่อมสภาพของเกียร์อัตโนมัตินั้น ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งก็มาจากหลาย ๆ สาเหตุ เช่นการใช้งานมาอย่างยาวนาน การใช้งานที่สบายจนขาดการดูแลรักษา ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ จนทำให้น้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพ ส่งผลให้ชิ้นส่วนภายในเกียร์พังในที่สุดเป็นต้น ดังนั้นท่านควรใส่ใจดูแลรักษาเกียร์รถยนต์ของท่านอย่างสม่ำเสมอ และใช้งานอย่างถูกวิธี การเลือกใช้น้ำมันเกียร์ที่มีคุณภาพและเหมาะสำหรับเกียร์ของรถยนต์ของท่าน ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะน้ำมันเกียร์ที่มีคุณภาพนั้น สามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์รถยนต์ของท่านได้ แถมยังช่วยประหยัดน้ำมันอีกด้วย น้ำมันเกียร์ Aisin น้ำมันเกียร์คุณภาพสูง ที่ได้มีการคิดค้นและพัฒนาอย่างดี จากทีมนักวิจัยและพัฒนาของ Aisin โดยเทคโนโลยีการสังเคราะห์น้ำมันพื้นฐานขั้นสูง และเติมสารเติมแต่งที่ทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งาน น้ำมันเกียร์ Aisin เป็นน้ำมันเกียร์สูตรเฉพาะของ Aisin ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด และช่วยปกป้องระบบเกียร์ของรถยนต์ของท่านทำให้เกียร์อัตโนมัติของรถยนต์ท่านทำงานได้อย่างราบรื่น ไม่มีการกระตุกหรือสะดุดของเกียร์ ช่วยลดภาวะการสึกกร่อนของชิ้นส่วนภายในระบบเกียร์ ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทจนถึงสภาวะการใช้งานเกียร์ที่หนักหน่วงทำให้เกียร์รถยนต์ของท่าน มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีที่สุด ขับขี่ปลอดภัยในทุกๆเส้นทาง
Preview.